ในที่สุดก็มีวันนี้แกงส้มธนทัตทำเซอร์ไพรส์ขอดาวโอเกะแต่งงานหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานถึงแปดปีโดยที่ล่าสุดสาวดาวก็ได้เปิดเผยโมเมนต์นั่งเคลียร์ใจกันกับคุณแม่ของแกงส้มพูดถึงเรื่องอดีตที่คุณแม่ของแกงส้มเคยแอนตี้ตนคุณแม่ก็เจอน้องดาวครั้งแรกไม่คิดว่าจะมีวันนี้เพราะว่าเจอครั้งแรกก็มีแอนตี้นิดๆหน่อยๆนะวิธีการแสดงของคุณแม่บางครั้งก็แรงนะแม่สังเกตน้องดาวว่าเขาไม่เคยหน้าบึ้งหน้างอไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับแม่เขาจะยิ้มอยู่ตลอดดาวแต่หนูก็กลับไปบ้านหนูร้องไห้กับเขาก็คือว่าตอนแรกที่เจอกับแม่แม่ไม่เอาเลยถ้าหากย้อนตัวเองไป เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วดาวไม่มีอะไรเทียบกับเขาได้เลยก็เลยมีแรงพิสูจน์ตัวเองมาเรื่อยๆคุณแม่แต่แม่ก็ไม่เคยสนว่าใครจะมีมากมีน้อยเชื่อเลยว่าสร้างขึ้นมาได้แต่ที่แม่แอนตี้น้องดาวก็เหมือนว่าไม่ตรงจริตก็เลยแอนตี้แต่ก็คอยสังเกตว่าเขาไม่เคยหน้างอเขายิ้มสู้น้องขนมจีนก็บอกแม่ว่าพี่ดาวกับพี่แกงไม่สบายใจแม่ก็เลยโทรไปหาแกงว่างานทำไปนะส่วนเรื่องของลูกไม่ต้องกังวลแต่เล็กจนโตแม่ก็ไม่เคยห้ามไม่ปิดกั้นเรื่องของแฟนแกงรักใครแม่ก็รักด้วย